รัฐสภาจัดโครงการประกาศเจตนารมณ์รัฐสภาสีเขียวมุ่งสู่การเป็น Net Zero ภายในคริสต์ศักราช 2032 ในวันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ห้องสัมมนา B1 ชั้น B1 อาคารรัฐสภา จัดโดยคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนไปสู่รัฐสภาสีเขียว Green Parliament พบกับพิธีประกาศเจตนารมณ์รัฐสภาสีเขียวมุ่งสู่การเป็น Net Zero ภายในปีคริสต์ศักราช 2032 โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงการปาฐกถาพิเศษหัวข้อ รัฐสภามุ่งสู่การเป็น Net Zero โดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1และหัวข้อแผนแม่บทของรัฐสภาไทยในการมุ่งสู่ Net Zero ในปี 2032 โดยดร.ก้องเกียรติสุริเย กรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนไปสู่รัฐสภาสีเขียว รวมถึงหัวข้อ Net Zero รัฐสภาไทยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยนายวิชัยทองแตง ประธานมูลนิธิหนึ่งน้ำใจ และการเสวนาหัวข้อกลไกและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยในการมุ่งสู่ Net Zero พบกับการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ บทบาทและประสบการณ์ของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ UNDP ในการเข้าสู่ Net Zero ของประเทศไทย จากผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ UNDP และการเสวนาหัวข้อประโยชน์และผลกระทบของเศรษฐกิจไทยที่จะได้รับในการมุ่งสู่ Net Zero ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภา รัฐสภาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพาไทยทั้งชาติมุ่งสู่ Net Zero